สวัสดีครับ ผมว่า คนที่ใช้ Swift เหมือนกันเนี่ย น่าจะทราบปัญหาอยู่ข้อหนึ่งที่หลายคนอาจจะต้องเจอ หรือว่าหลายคนก็อาจจะไม่ต้องเจอนะครับ นั่นคือในเรื่องของตัว ช่องแอร์ ด้าน ตรงกลางคอนโซลของ Swift เนี่ยมันชอบที่จะ มีปัญหาเรื่องเขี้ยวหัก อย่างของผมเนี่ยในช่องนี้นะครับมันจะมีปัญหาเรื่องเขี้ยวด้านข้าง ตรงนี้มันจะมีเขี้ยวเล็กๆนี่ ที่เอาไว้เกาะกับ ตัวล็อกอยู่ข้างในแล้วเวลาเราเปิดแอร์เนี่ยเราต้องการองศาหรือว่ามุมของแอร์ให้มันไปทางไหนเนี่ยเราจะต้องมาบิดแบบนี้ใช่ไหมครับนี่มันก็จะบิดแบบนี้ แล้ว ปัญหาของผมคือ เวลาผมบิดตรงนี้บิดไปบิดมา มันเกิด ปัญหาว่าไอ้เขี้ยวเล็กๆของมันเนี่ยมันหัก พอมันหักเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนอันใหม่ผมเห็น มีเพื่อนๆหลายคนไปโพสต์ในกลุ่ม Facebook ว่าถ้าไอ้เจ้าตัวนี้มันหักเราจะต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็ได้รับคำตอบว่า ถ้ามันหักก็ไปเปลี่ยนที่ศูนย์ไงนะคะราคาไม่แพง ราคาผมไม่แน่ใจว่าที่ศูนย์ราคาเท่าไหร่ ผมไปหา ข้อมูลเดี๋ยวผม ขอ เปิดในเว็บ Shopee ดูนะครับว่า ราคาเจ้ากรอบรวมถึง ช่องแอร์ตรงกลางตัวนี้ของ Suzuki Swift มันราคาเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวขอ <coughs> มาดูที่ มือถือนะครับนี่ ตัว ช่องลมแอร์ตัวกลาง Suzuki Swift ปี 2018 เป็นต้นมานะครับราคา มันอยู่ที่848 บาทนี่นะครับนี่ผมสั่งมาแล้วแต่ว่าของยังมาไม่ถึง น่าจะเป็นสินค้าที่เป็น pre-order นะครับนี่เขาบอกว่าเป็น pre-order 848 บาทก็คงต้องส่งมาจากจีนนะครับไม่งั้นก็คงไม่ต้อง pre-order มาต่อกันที่หน้าจอนะครับ แล้วคราวนี้ พอ ครับขอปิดประตูนิดนึงเพราะว่าเสียงข้างนอกจะได้ไม่เข้ามา พอสั่งมาแบบนี้ก็แสดงว่าผมต้องไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนที่ศูนย์ใช่ไหมครับดังนั้นผมจะต้องหาทางเปลี่ยนเองผมก็ไปสืบค้นไปหาข้อมูลว่า เวลาจะเปลี่ยนช่องลมแอร์ตรงกลางของ Swift ตัวนี้ เราต้องแกะตัวไหนบ้างต้องรื้อคอนโซลยังไงบ้างก็หาข้อมูลอยู่ 2-3 วันก็ยังไม่เจอว่า เขาทำยังไง ส่วนมากคนที่เขารีวิวไว้ในช่อง YouTube เนี่ยเขาจะพูดถึงการเปลี่ยนหน้าจอของเครื่องเสียงเดิมๆหรือว่าเครื่องเสียงติดรถของ Swift เนี่ยเป็นจอ Android ว่าต้องแกะตรงไหนบ้าง เขาก็ให้ข้อมูลว่าเราจะต้องแกะไอ้แผ่นตรงนี้ปกติแผ่นตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับคนที่ใช้ Swift ก็จะทราบดีแล้วก็ใช้ตัว แถบหรือว่าแผ่นพลาสติกที่เป็นลักษณะแบนๆที่มันให้ตัวได้ แล้วก็ไอ้ตัวนั้นแหละมา แงะแงะแงะขึ้น ผมก็ <laughs> ไม่มีแผ่นตัวนั้น ผมไปหาซื้อนี่เลยครับ ภาษาช่างเรียกว่าเกียง แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นอลูมิเนียมเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมนะครับ ผมเอาตัว แผ่น กาวสองหน้ากระดาษกาวสองหน้ากระดาษกาวหน้าเดียวไม่ใช่สองหน้า ตัวนี้มาหุ้มมาแปะไว้ตรงเกียงที่มันเป็นพลาสติก แล้วก็เอาลองมาแงะแล้วก็ทำตามที่เขาแนะนำใน YouTube นะครับ ก็คือถามว่ามันแกะได้ไหมแกะได้ครับไม่ยากเลยเริ่มจากการแกะที่จะทำให้แกะง่ายคือเราจะต้องเริ่มจากตรงนี้ นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วแงะขึ้นมานิดนึงพอมี ช่องให้มันเผยอขึ้นมาแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย งัดเข้าไปแล้วก็พองัดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็บิดอย่างนี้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 ไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆสุดท้ายก็คือ จุดทางด้านข้างตรงนี้นะครับ มันก็จะออกมาแบบนี้ นี่เลยครับ มันเป็นลักษณะแบบเขี้ยวแบบนี้เฉยๆ นี่เลยครับ เป็นเขี้ยวเฉยๆที่เขา ทำสลักล็อกไว้กับช่องที่เขาทำไว้ตรงคอนโซลตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างบน หรือว่าข้างล่างนะครับ เริ่มจากแง่ทางนี้ก่อนก็ออกมาง่ายๆครับ ส่วนใครที่อยากเปลี่ยนเครื่องเสียง ก็นี่เลยครับ มันจะมี น็อต อยู่2จุดแล้วก็ใช้ ไขควงแฉกตัวนี้แล้วก็ไขออกมา มันก็ยกเครื่องเสียงตัวนี้ออกได้เลย มันก็เหมาะกับคนที่อยากเปลี่ยนหน้าจอ Android เองนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งร้านสั่งอุปกรณ์มา จะ เป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วเดิมๆติดลบแบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนได้ง่ายๆ โอเค มาที่ประเด็นของเราเลยนะครับพอผมแกะไอ้เจ้าตัวนี้ออกมาเนี่ย ผมก็ไม่มีจุดไหนที่ จะเอาไอ้ช่องแอร์ตัวนี้ช่องลมแอร์ตัวนี้ออกมาได้เลย เพราะว่ามันไม่มีน็อตยึด ผมก็มานั่งไล่ดูรอยต่อข้อต่อต่างๆเนี่ย มัน ไม่ได้ขึ้นรูปเป็นชิ้นงานเดียวกันแบบยาวแบบนี้มันไม่ได้ขึ้นรูปนะครับ มันไม่เหมือนลักษณะแบบนี้ ถ้าแบบนี้มันจะขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวกัน เราจะแกะไม่ได้พอผมมาไล่ดูมัน มีช่องเล็กๆเนี่ยแสดงว่าชิ้นงานตัวเนี้ยกับตัวเนี้ย มันคนละชิ้นกัน ผมก็เลยต้องหามุมแกะ ก็ลองมาดึงแงะดูผลคือมันดึงได้ครับเพื่อนมันดึงได้ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นสลักนี่ด้านหลังนะครับ นี่ผมลองแงะดูนิดหน่อย นี่ ด้านหลัง พอดึงมาแบบนี้มันก็ยกขึ้นได้เลยเห็นไหมครับ นี่มันยกขึ้นได้เลย นี่นะครับ ยกขึ้นได้เลย นี่ ผมยังไม่ได้แกะ ให้หมดนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูเดี๋ยวมาดูว่า พอ ผม แกะงานชิ้นนี้ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงขอวางกล้องก่อนนะครับ เพราะว่า ภายในรถเนี่ยมันไม่มีขาตั้งกล้องแล้วก็มุมที่จะวางตัวกล้องตัวนี้มันก็ไม่สะดวกนะครับ เดี๋ยวผม stop วิดีโอตัวนี้ไว้ก่อนโอเคครับโอเคครับมาต่อเลย ผมเมื่อกี้ผมดึงตัวนี้ที่ให้มันเผยอขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมีสลักตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เมื่อก็ งัดขึ้นข้างบน แล้วก็ยกขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะครับ พอยกขึ้นมาปุ๊บ ไอ้เจ้าตัว ช่องลมแอร์ของฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลย เขาทำออกมาเหมือนลักษณะว่า คือมันวางไว้เฉยๆอ่ะวางไว้ตรงข้างในตรงนี้นะครับ มันจะมีท่อสีดำๆตรงนี้เขาแค่วางไว้เฉยๆพอเรายกตัวนี้ขึ้นปุ๊บตัวนี้มันก็หลุดออกมานะครับ อีกข้างนึงเช่นเดียวกันข้างที่มันมีปัญหาเนี่ย นะครับ ผมยกคอนโซลตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยมันก็ หลุดออกมาเจ้าตัวปัญหาของผมนี่แหละนะครับ นี่เดี๋ยวขอ ทุลักทุเลหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะดึงเจ้าตัวนี้ออกมาเลย ให้ดูว่า นี่เลยครับ นี่คือ ตัวปัญหาของผมทั้งหมดเลยที่มันหักโดยปกติมันจะอยู่แบบนี้ ครับ แล้วก็พอเจ้าตัวปรับองศาของแอร์เนี่ยมันหัก มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้โอเคครับตอนนี้คือผมแกะออกมาแล้วนะครับ ส่วนเจ้าตัว อันเนี้ยเนี่ยข้างในนะครับ เจ้าตัวแผงตรงเนี้ยผมก็ไม่จำเป็นต้องแกะออกมา แค่ทำตัวนี้ให้มัน โผล่ไว้แบบนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะเอาไว้แบบนี้ก่อนจะยังไม่เอาลงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวของชิ้นนี้มาถึงเดี๋ยวผมติดตั้งทีเดียวเลย เพราะว่าขี้เกียจแกะ เพราะว่าถ้าแกะเนี่ยมันกังวลกลัวว่าไอ้เขี้ยวต่างๆเหล่านี้ มันจะหักได้นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นงานพลาสติกที่ให้ตัวดีอยู่ นะครับ ไม่ได้เป็นงานพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งอะไรพวกนั้น ผมว่ามันก็น่าจะ ติดตั้งได้เหมือนเดิมได้ง่าย ๆนะครับนี่ครับนี่คือ วิธีการแกะตัว ช่องลมแอร์ ตรงกลางของรถ Suzuki Swift นะครับ เริ่มแรกก็คือแกะเจ้าตัวนี้ออกก่อน นี่ นะครับ แกะตัวนี้ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ งัดตัวนี้ขึ้นมาตรงๆเลยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยเอาตัวช่องลมที่มันมีปัญหาออกมา แล้วพอ ผมได้ตัวใหม่มา ผมก็จะเอามาใส่ไว้ที่เดิม เอางี้ <laughs> ผมมีไอเดียที่จะ ลองเปลี่ยนเครื่องเสียงติดรถเดิมๆ ตัวนี้นะครับ จากของ Suzuki เดิมๆ หน้าจอ 9 นี้นะ จะลองสั่งจอ Android สักตัวหนึ่งแล้วมาเปลี่ยนให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะได้รู้ว่า วิธีการเปลี่ยนเครื่องเสียงติดรถเดิมเป็นหน้าจอ Android ของ Suzuki Swift เนี่ยมันมีวิธีการยังไงบ้างต้องต่อสายยังไงสายที่เขาให้มาสำเร็จรูปเนี่ยมันใช้งานได้เลยได้ไหมนะครับโอเคสำหรับคลิปนั้นก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ มาเล่าให้ฟังนะครับวิธีการแกะคอนโซลหน้าของรถ Suzuki Swift เพื่อที่จะเปลี่ยนช่องลมแอร์ที่มันมีปัญหาตัวนี้ออกนะครับโอเคสวัสดีครับ